สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับดาราสองท่านนะครับ ดารามิวสิก เพลงอะไรนะ เพลงจุงกะสเลน นะครับ มารีวิวชีวิตจริง มีเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นแฟนกันนะครับ เจ้าของเพจหลงสุรินทร์กับเพจ นัทพาลองครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแก้ข่าวนะครับ ถ้าอินฟูจริงๆเขาจะถ่ายกระทะก่อน
โอ้ไม่ถ่ายแล้วเมื่อกี้เลยจัดเรียงสวยตั้งนาน
อืม อ่า
มาดิมาเติมอีกดิ
ผมเป็นแผนกมารบกวนการทำงานเขานะครับวันนี้ ความจริงเข้ามาทำงานกันนะครับ
เขาเสิร์ฟแบบเปรี้ยวอย่าง
กุ้งตัวโตๆเลย
ใหญ่มาก
อืม นี่แหละผมชอบแบบนี้ครับ ดูน้องเขาทำงานกัน
ถ่ายไปก่อนมองไม่เห็น
บรรยากาศร้านก็
ไหมละมา
โอ่โถงนะครับน่านั่งนะครับวันนี้สะอาดสะอ้านนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยผมฉัน
สถานที่ก็อยู่เนี่ยอยู่ใกล้ธนาคารกรุงไทยนะครับ มีปตทด้วย ก็เป็นเตาแก๊สนะครับเนี่ย
อะไรนะเกา
เตาแก๊ส
อ๋อ
คือเราสามารถเออ คือสามารถเร่งไฟเร่งอะไรได้เลยเนาะ
แก๊สเตาแก๊ส
โอ้ดีแท้
โอ๊ะกระเด็นนะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นกรุงเทพนะ เออนะ